สวัสดีครับ ทนายพรรคเม่นบางผึ้ง สำนักกฎหมาย STP Inter Law ก็ แน่นอนวันนี้เราจะ มาตามโหนกระแสกัน เรื่อง เปตองเดือด ยิงตาย2บาดเจ็บสาหัส1คดีนี้ก็เป็นคดีที่ผ่านมาได้ร่วมสัปดาห์แล้วแต่ว่าเพิ่งเอามาตีแผ่กันเรื่องรายละเอียดของคดี รายการโหนกระแสเนาะ ก็ผมเล่าให้ฟังคร่าวๆก่อน ลักษณะคดีนี้ เป็นคดีความขัดแย้งกันใน ครอบครัว ในวงตระกูล มีปัญหากันในวงตระกูล คุณคนที่ก่อเหตุเนี่ย เป็นเหมือนมีที่ดินอยู่ ข้างหลัง ของ อีกตระกูลหนึ่งอีกบ้านหนึ่งที่มีที่ดินข้างหน้าแล้วก็ต้องผ่านหน้าบ้านเขาไปเพื่อเข้าบ้านของตัวเอง ทีเนี้ยที่ดินของบ้านเขาเนี่ย ก็โดนศาลพิพากษา แล้ว ล่าสุดเนี่ยโดนฟ้องขับไล่แล้วให้เขาออกไปแล้ว ผมไม่รู้ดีเทลหรอกนะเขาฟ้องอะไรกัน ถ้าให้เดาอาจจะ แย่งสิทธิการครอบครองหรือครอบครองปรปักษ์หรือเปล่าอันนี้ผมเดา เอาเป็นว่าสองบ้านนี้มีเหตุขัดแย้งกันเรื่องที่ดินนี่แหละ วันเกิดเหตุ ลูกชายของผู้ก่อเหตุ มาจอด จะเข้าบ้าน แต่ว่าไอ้ลาน ที่เป็นถนนทำไว้เข้าบ้านเนี่ย ไอ้บ้านข้างหน้าเขามาเล่นเปตองกัน รอจบเกมก่อนยังไม่ต้องเข้าบ้านให้รถจอดรออย่างนั้นเนี่ย ลูกชายด้วย น่าจะด้วย เหตุขัดแย้งที่มีอยู่แล้ว ไม่ทน ไม่รอให้เล่นเสร็จก่อนวิ่งฝ่าเข้าไปเลย ทีนี้ฝ่าไปแล้วกลับบ้านไปฟ้องพ่อเฮ้ยพ่อไอ้บ้านนี้มันทำอย่างนี้เราทนได้ไงเนี่ย พ่อออกไปเคลียร์ เอ้ย ไม่ได้นะอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นมีการด่ากัน เขาเรียกว่าไง ก็พูดจาเสียหายใส่กัน พ่อทนไม่ไหวควักปืนยิงไล่ยิงตาย2บาดเจ็บสาหัส1ทีนี้ คลิปมันออกมาชัด ว่าคุณพ่อ ฆ่าคนตายจริงแล้วก็ มีเจตนาฆ่าจริงแต่จะด้วยบันดาลโทสะหรือเปล่าอันนั้นเดี๋ยวว่ากันอีกที ประเด็นคุณพ่อมันชัดเจนว่าเขาเป็นผู้กระทำ ฆ่าคนตาย แต่ว่ากรณี คุณลูกต่างหากที่ กำลังเป็นเรื่องถกเถียงกันว่า เฮ้ย ใช่เหรอ ลูกทำอย่างนี้ไม่มีความผิดเหรอ เพราะอะไร การกระทำของลูกชายที่ไป เรียกพ่อมา ออกมาเจอกันจนเป็นเหตุให้ ต้องมีการนองเลือดกันเนี่ย เขาเป็นต้นเหตุหรือเปล่า แล้ว ยิงกันแล้วยังมีเขาเรียกว่าไง ยังมีหน้าจะถือมือถือถ่ายต่อไป จนยิงตาย2เจ็บ1แล้วค่อยบอกพ่อพอมานี่มานี่ ใช่พฤติการที่ เป็นการกระทำที่ถูกต้องหรือเปล่า อ่ะผมจะมาวิเคราะห์เรื่องนี้กันเรื่องของคุณลูกชาย คุณลูกชายเนี่ย ที่ผมมองนะ มันเป๋ไปได้2กรณี ว่าจะต้องพ่วงความผิดพ่อด้วยนะในเรื่องของ1เป็นผู้ใช้หรือเปล่า ผู้ใช้คืออะไร ถ้าเกิดต้นเรื่องมันมาจากลูก ลูกเป็นคนใช้พ่อไปทำอย่างกว่าดังกล่าวหรือเปล่าเพราะอะไรหนึ่ง ผู้ใช้นะครับผมขออนุญาตอ่านมาตราผู้ใช้ให้ ผู้ใดก่อเหตุให้ผู้อื่นกระทำความผิด ไม่ว่าด้วยการใช้ การบังคับ การขู่เข็น จ้างวาน หรือยุยงส่งเสริม หรือวิธีอื่นใด ผู้นั้นเป็นผู้ใช้ให้กระทำความผิด ผู้ใช้เนี่ยรับโทษเต็มเท่าคนกระทำความผิด พ่อฆ่าคนตายลูกถ้าเกิดเป็นผู้ใช้ ก็ต้อง รับความผิดเต็ม เพราะฉะนั้น ลักษณะผู้ใช้เนี่ยความผิดหนักเหมือนเป็นคนกระทำเอง การที่ ข้ออ้างเรื่องมันมาอย่างเงี้ยนะว่า เพราะลูก ไปยุยงส่งเสริมให้พ่อเฮ้ยพ่อมันอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นไปใส่ไฟ แล้วก็ออกมาช่วยกันหาเรื่องมาถ่ายคลิปด้วยก็คงจะเอาคลิปไว้เล่นกันแหละ ผมเชื่อว่า มันตะแคงไปข้อผู้ใช้นี้ อีกข้อหนึ่งที่ทางท่านอัยการก็ บอกว่าน่าจะเข้า ก็จะเป็นเรื่องของผู้สนับสนุน ผู้ใช้กับผู้สนับสนุนไม่เหมือนกันผู้ใช้ เป็นคนที่ ใช้ให้ทำ จะยุให้ทำหรือว่าประการใดก็ตามให้เหตุเกิดผู้สนับสนุนคือ ข้อกฎหมายนะครับ ผู้ใดกระทำด้วยประการใดๆอันเป็นการช่วยเหลือให้ความสะดวก ในการที่ผู้อื่นกระทำความผิด แม้ผู้กระทำความผิดจะมิได้รู้ถึงการช่วยเหลือหรือความสะดวกนั้นก็ตาม ผู้สนับสนุน ต้องระวังโทษ2 ใน 3 2 ใน 3 ถ้าจำคุก3 ปีก็ต้องจำคุก2 ปีก็ไม่น้อย ถามว่าทำไมมองเป็นผู้สนับสนุน สนับสนุนยังไง ปูทางให้เกิดเรื่อง ยั่วยุหรือเปล่า ชี้ช่องหรือเปล่าเตรียมปืนให้หรือเปล่า เดี๋ยวต้องดูถ่ายคลิปมาให้ด้วยหรือเปล่า คือตั้งใจจะให้ไปมีเรื่องกันอยู่แล้วแหละที่ไปถ่ายคลิปเนี่ยอยากให้มีเรื่องอยู่แล้วแต่อาจจะ ไม่มีเจตนาสนับสนุนให้ถึงกับฆ่าแกงหรือเปล่าอันนี้ก็ เดี๋ยวต้องไปลงดีเทลของคดีอีกที สรุปว่า มี2ข้อนี้ที่ลูกชายมีโอกาสจะโดน เดี๋ยวต้องดูกัน เบื้องต้นเนี่ยผมว่าลูกชายโดนไม่ผู้ใช้ก็ผู้สนับสนุน เพราะว่าเหตุมัน ต้นเหตุมันมาจากเขา คนไปยุยงคนไปพามาด่ากันมันเขา คอยดูแล้วกัน โอเควันนี้ ฝากไว้เป็นแนวคิดเป็นข้อคิดว่าเฮ้ยความผิดอาญา เราไม่ต้องทำเอง เราเป็นคนใช้เราเป็นคน เชียร์ มันก็มีความผิดแล้ว ก็อย่าไปออกตัวมากมันจะโดนพ่วงไปด้วย ขออนุญาตปิดคลิปครับสวัสดีครับ